สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารต่อจากเมื่อวานทุกคนเพราะว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมมานิดๆหน่อยๆนะผมแต่ว่ามันสำคัญต่อพวกเรามากๆเลยนั่นเองนะครับก็มีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมกันบ้างนะครับผมก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับผม1ไลค์1 Subscribe 1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับ โอเคผมก็ตามที่ตัวเกมได้ประกาศมาล่าสุดนะผมแล้วก็คือเกี่ยวกับ Login Campaign นั่นเองนะครับทุกคน Login Campaign in eFootball 2022 นะผม will begin on 2/6/2022 นะผมหรือว่าก็คือจะเริ่มขึ้นในวันที่2นั่นเองนะทุกคนหลังจากการอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเองนะครับก็จะมีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับอีเวนต์แรกนะทุกคนจะมีการแจก eFootball Coin นะผม300 eFootball Coin นะครับผมแล้วก็คือ 300 ทองนั่นเองนะครับทุกคนก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะครับคนจะได้รับทันทีครับผม300 ทองนั่นเองนะครับผมในการเข้าสู่ eFootball 2022 ฝั่งมือถือนั่นเองนะครับผมในวันที่ 2 นี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วมาดูต่อครับทุกคนและนอกจากทองแล้วนะคนจะมีการแจก GP นะผมแล้วก็ไอเทมต่างๆนั่นเองนะผมจากอีเวนต์นั่นเองนะครับก็จะมีการแจกฟีเจอร์ด้วยนะทุกคนก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นฟีเจอร์แบบไหนนะครับผมอาจจะเป็น Player of the Week นะผมหรือว่า Player of the Month นะผมหรือไม่ก็อาจจะเป็น Feature Player ของ FC Barcelona นั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของ Iconic Moment นะผมหรือว่า Legendary นะผมเป็นแพ็คของ FC Barcelona นั่นเองนะครับก็จะนำทัพโดยนี่เลยครับผมเป็นอาเบิร์ตเฟรีนะผมมาตำแหน่งแบ็คขวาผมเป็นแบ็คขวาของ FC Barcelona นั่นเองนะครับและคนที่ 2 ผมเป็นอันเดสอิเนสตาผมเป็นกองกลางของ FC Barcelona เช่นกันนั่นเองนะครับและคนที่ 3 คนสุดท้ายนะผมเป็นแพทริกไคเวิร์ดนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าของ FC Barcelona เช่นกันนะครับก็ อันนี้คือ 3 ตำนาน 3 ไอคอนนะผมที่ไม้เปิดเป็นแพ็คแรกนั่นเองนะครับผมในวันที่ 2 นี้นะครับผมหรือว่าวันที่ตัวเกมเปิดอัปเดตนั่นเองนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับและนอกจากไอเทมต่างๆที่แจกฟีเจอร์แล้วทุกคนจะมีแพ็คฟีเจอร์ไม้เปิดด้วยนั่นเองนะผมอันนี้ก็ได้ยืนยันมาแล้วนะผมต่อจากเมื่อวานนั่นเองนะผมยืนยันว่าจะเป็นแพ็คฟีเจอร์ของเชลซีนั่นเองนะผมนี้ ก็จะนำทัพโดยเอ็งโกโลกองเต้ครับผมเดียโกซิวานะผมตีมอร์เวเนอร์นะผมแล้วก็ริเจมส์นั่นเองนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คของฟีเจอร์เชลซีนั่นเองนะครับก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะเป็นฟีเจอร์ของเชลซีนั่นเองนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาสรุปกันอีกทีนะครับทุกคน หนึ่งเลยนะครับผมก็คือเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะครับจะได้รับทันที 300 ทองนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ eFootball Point นะผมก็มีการต่อสัญญาให้อย่างแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับอีเวนต์นะผมการแจกไอเทมต่างๆนะผมก็มีไอเทมที่สามารถแลกฟีเจอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็น Player of the Week Player of the Month หรือว่าฟีเจอร์แบบไหนนั่นเองนะครับ และในส่วนของแพ็กฟีเจอร์นะทุกคนจะเป็นแพ็คของเชลซีนั่นเองนะทุกคนนี้ประมาณนี้เลยนะผมเป็นฟีเจอร์ของเชลซีนั่นเองนะผมหรือว่า Club Selection ของเชลซีนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยทุกคนก็จะนำทัพโดย 10 คนนี้เลยนะครับทุกคนจากสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับผมก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของ Iconic Moment ครับผมก็นำทัพโดยนี่เลยผมอัลเบิร์ตเฟเรครับผมอันเดรอิเนสตาปาทริกไคเวิร์ดครับผมก็คือเป็น 3 ไอคอน 3 ตำนานจาก FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็ย้ำง่ายๆก็คือสำหรับแพ็คที่ไม้เปิดนะทุกคน ฟีเจอร์จะเป็นสิงห์บลูเชลซีนะผมแล้วก็ Iconic Moment นะครับจะเป็น FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้เท่านี้แล้วกันนะผมต่อจากเมื่อวานนั่นเองนะครับโอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับทุกคนโอเคหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man.